กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะป้าพรหรือว่าแม่พรของเฮาครับท่านผู้ชมสามงวดซ้อนล่ะครับท่านผู้ชมผีแม่มาบอกครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี่จับลอตเตอรี่ไว้ครับท่านผู้ชมซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ สิบสองล้านว่าซั่นแม่นบ่ครับคุณป้า
แม่น <laughs> ได้สองใบ
ครับผม ตกแรงมาฝันดีติบ่
ฝันดี
ฝันดีแห้งครับท่านผู้ชม
ฝันดีฝันดี
ได้เลขสามตัวเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกนี่ครับสิเป็นตัวใดเด็ดๆเนาะครับเนาะ ป้าพรน้องเฮานางถาอยู่แค่หน้าบ้านครับไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากันครับ สวัสดีครับป้าพรสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ับ
ป้าพรสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ
จ้ะ <chuckles>
งวดที่ผ่านมาของกันเจ็ดเก้าที่บ่ครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียว
เจ็ดเก้าตัวเดียว
ซื้อเจ็ดเก้าบนล่างตัวเดียวเลย
ครับผม
โอ้ย
มีโชคใหญ่
แม่น
แม่นเนาะครับเนาะ ครับผม
<laughs> ยอมรับเจ้าของมานอนอยู่เปล อู้ ดีใจเลยว่า ตัวเดียวก็ถือว่ะ
ครับผม
<chuckles>
ค่ะ
เออ
วังสองเสมอมาตามเนาะครับเนาะ
เออ
แม่มาบอกตัวใดก่อนนะครับ
แม่มาบอกเลขไอ้เพิ่นเขียนให้เนาะ
ครับ
จำได้แต่ท้ายมันเนาะ
ครับผม
อันหกหนึ่งสี่สาม
หกหนึ่งสี่สามถ่ายลอตเตอรี่
เออ แม่นแต่ช่องโตทั้งผุนจำบ่ได้เลย
ครับผม ครับผม
มานั่งคิดตัวหยังเนาะก็จำบ่ได้
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยาหัวมันเถอะวะ
ครับ
แต่แต่เลขท้ายก็เอาละวะเนาะ
ครับผม
อืม บ้านนี้ซื้อลอตเตอรี่มาฝันดีได้
ครับ ฝันว่าแนวใดครับ
ฝันว่าไปอยู่คอนโดเก่ากับลูกสาว ลูกสาวน้อยอยู่กรุงเทพนั่นล่ะหม้องคอนโดนี่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้มันเป็นห้องนอนเก่าเนาะห้องนอนแม่เนาะ
ครับ
บ้านนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง อันถ้าเฮาขึ้นไป ไปสิเข้าไปห้องเลยว่ามันเป็นผู้ใดมาปิด ไฟคือเฮ็ดไฟผิดปกติแต่ว่าเปิดมันบ่อยากติดนะ
ครับผม
ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟมันอยากหลวมๆก็เลย ไปต่อมันก็เลยติด ก็สิย่างมาห้องบาดผู้ชายคนหนึ่งเอาผ้ามาฟันได้
ฝันหยังอะครับ
ฟันแขนนี่แหล้วฟันแขนป้านี่แหล้ว
โอ้ ครับผม
ฟันนี่เลือดออกว่าซั่น
ครับผม
นี่ฟันแขนลงนี่เลยจนโอ้ยเลือดคือออกคักออกแน่แท้ว่ะ
ครับ
เนื้อจนว่าตกลงมาเนี่ย
เนื้อตกเลย
อัน อันอันอันแผลแหมมัน
โอ้หย่อนตะสะลงมาเลย
เออ
ครับ
มาในกระเบื้องเลือดเจ้าของอู้คือออกหลายแท้ห้องได้บาดห้องให้ลูกมาซอย
ครับ
โอ้ยเมื่อยก็เมื่อยสิตายแล้วเอิ้นหาลูกสาว
ครับ
อันพ่อยพ่อยพ่อยเอิ้นสิตายแล้วว่าซั่นเมื่อยเลือดหลายออกหลายเลือดออกหลาย
ครับ
ลูกแล้วมาซอยโส้มขึ้นมาล้าง
ครับ
ก็เห็นแผลเจ้าของอุ้ยฟันกูคักแน่แท้ว่ะ
ครับ
ปกติฝันจังซี่ถ้าเลือดออกหลายก็ได้เงินหลาย
ครับผม
อืม เป็นคนที่เชื่อในความฝัน
อืม ครับผม แม่นครับ
เคยเคยนะถ้าถ้าฝันว่าเลือดออกหลายก็ได้หลายออกน้อยก็ได้น้อยแต่หันได้
ครับผม
เออมันเป็นคนที่เชื่อในความฝันเจ้าของนั่นนะ
อุ้ยแสดงว่าเลขชุดที่แม่
เลขได้เลยค่ะนี่ซื้อมื้อวานนี่ได้เลยนี่
ได้ ได้อิหยังมาครับ
แต่ว่า ไอ้บ่ได้บ่ได้คือว่าดอกแต่ว่าได้ท้ายมันนี่นะหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามนี่นะ
ใช่ครับขออนุญาตด้วยครับ
อ่าเออนี่
ป้าสิบสองล้านเหมือนตัวครับนี่
ได้ กะกะสิใช้บ่หมดดอกสิบสองล้านก็ได้
ครับ ศูนย์แปดสอง
แต่ว่าคิดเออซื้อลอตเตอรี่มานี่ฝันดีนะก็เลย
หนึ่งสี่สาม ครับ ขอให้มีโชคใหญ่
ก็ลองลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งครับ
แต่ว่าก็เคยเคยฝันแม่นนะเขาเจ้าก็ถามหลายได้ฝันหยังฝันหยังเขาเจ้าว่าฝันซื้อเลขตัวเดียวถูกนั่นนะเขาเจ้าก็ถามไปซะเขาเจ้าก็ถามเด้เลขตัวเก่าฝันอยู่ฝันอยู่ว่าซั่น
ครับผม ได้แต่หนึ่งสี่สามเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นตัวเดียวตัวเดียวนี่ล่ะ
ทั้งหมดนี่มันหกหนึ่งสี่สาม
แม่นแต่ว่าเออแต่ว่าเฮาได้ได้ลอตเตอรี่หนึ่งสี่สามก็ดีใจนะเพราะว่าตาม
ครับครับครับ อันอายุจักปีล่ะครับ คุณป้าพร
อายุนี่สิครบห้าสิบห้านี่เมษานี่
ตอนนี้ห้าสิบสี่
กะ
ย่างห้าสิบห้า
ห้าสิเออ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
เข้าห้าห้า
อืม
ครับผม บัดนี้อายุแม่ล่ะครับ ที่มาบอกเลขนะครับที่ฝันเกี่ยว
อายุเอออายุแม่นั่นเก้าสิบเอ็ดปี
อายุเก้าสิบเอ็ดปีเนาะครับเนาะที่มาบอก
แม่น แม่น
ฟังสองสามมื้อนี่ครับ
แม่นเก้าสิบเอ็ดปี
ครับ นี่ล่ะสิได้โชคแล้วครับ
กะ เออก็ลองติดตามเบิ่งเนาะ
ครับครับผม เข้ามาจากงวดล่ะครับนี่
ตั้งแต่ตั้งแต่งวดหกสาม
ครับ
หกสามหรือสามหกน่ะนะสองตัวนั่นแล้วก็มาหกศูนย์สาม
โอ้ ครับ
แล้วก็มาเจ็ดเก้า
ครับผม
อืม
สามงวดแล้ว
เป็นนี่เป็นเป็นงวดที่สี่
ครับผมงวดที่สี่งวดนี้ครับ
อืม
เอฟ ซี
เออ
วันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะป้าพรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ขอให้แสนแตกหรือว่าสิบสองล้านแตก
แม่นแม่นเฮงเฮงรวยๆเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
มีหยังอีกครับบาทนี้
อันบ่มีหยังก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนน่ะเนาะ
ครับผม
ติดตามกันค่ะบางเที่ยก็เขียนแหน่สามตัวหยังก็หมุนเอาจังซี่นะแม่น
ครับให้ หมุนเอาอาจจะมาสองหรือมาสามก็ได้
แม่นเออ
ครับผม
เขียนเอาหมุนเอาบางทีก็ออกบางทีมันก็เฮาเคยฝันสิก็ออกบนล่างพร้อมเลยได้ในสามตัวน่ะ
ครับครับ ครับผม ครับผม
เที่ยวนึงที่ที่บอกไปก็หนึ่งเจ็ดเก้ามันก็ออกบนล่างอ่ะ
ครับผม
อืมถือทั้งบนทั้งล่างดิ
อืม ครับผม
ก็ลองลองติดตามกันเบิ่งเนาะ
ครับผมเอาใกล้มือแล้วเนาะครับเนาะ
อ่ะ จ้า
ท่านผู้ชมติดตามไปฝากโค้งสุดท้ายเด็ดๆเลือดไหลอาบโตเลย
แม่
สุดยอดเลยครับผม
เออแต่ว่าฝันดีอีหลี
ครับ
ผมเมียขึ้นมาดีใจเด้บ่ว่าเจ้าของสิเจ็บสิหยังเด้
ครับ
โอ้ยฝันแบบนี้ดีใจว่าต้องได้เงินแน่นอน
ครับแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเฮามันเคยเชื่อในความฝัน
ค่ะ
ครับ
อืม
สุดยอดเลย
คนเชื่อในความฝัน
ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า
คุณป้าพรครับ
จ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
จ้า
ะป้าพร
รับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
อ่า จ้า
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนะไม่ได้ครับ ไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ
อ่า
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของป้าพรครับท่านผู้ชมสามงวดซ้อนครับ เอฟ ซี งวดนี้เป็นงวดที่สี่ครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคต่อเนื่องครับหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สามครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับสิบสองล้านครับท่านผู้ชม เลขสี่โตวครับแม่เอาลอตเตอรี่มาให้แม่เอาลอตเตอรี่มาให้ครับหกหนึ่งสี่สามครับอายุแม่น่ะเก้าสิบเอ็ดปีครับ เอฟ ซี เนาะกะกันไว้นำจักหน่อยที่สำคัญนี่ถือฟันแขนครับหรือว่าจะอาจจะมาอายุของป้าพรก็ได้ครับห้าสิบสี่ปีย่างห้าสิบห้าครับ เอฟ ซี เนาะกระตัดเลนครับหกหนึ่งสี่สามครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานพึ่งไปใช้ครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมหลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดีลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชมเป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่านเป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ